สวัสดีค่ะสำหรับพลังงานคลิปนี้นะคะ มองว่ามีใครสักคนหนึ่งนะ อยากให้คุณเนี่ยเป็นพ่อหรือเป็นแม่ของลูกของเขา พูดง่ายๆนะคะ แอบมองคุณแอบส่องคุณนะคะ แล้วก็แอบมีความรู้สึกดีๆให้ แล้วก็มองคุณในทิศทางที่เป็นบวกหมดเลย เขาคนนี้นะคะเชื่อว่าคุณเนี่ยมีความเป็นพ่อเป็นแม่สูงมากๆ ดูทรงแล้วเหมือนจะคนที่แบบดูแลลูกของเขาได้ดีมากๆ คุณน่าจะเป็นคนที่มีจิตวิทยา หรือวิธีการในการสอนหรือการแนะนำคุณอาจจะเป็นคนที่ ดูแลดีแต่ไม่ตามใจนะคะ ไม่ตามใจลูกของเขามากจนเกินทำให้แบบเสียคนหรือสักวันเอาไม่อยู่ เขาเชื่อว่าคุณมีความรู้มีทักษะหรือมีประสบการณ์ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือมากกว่าหนึ่งสิ่ง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ อาจจะทำให้ลูกเขาสามารถเอาตัวรอดในสังคมต่างๆ ที่จะต้องเจอ นั่นก็หมายความว่าตอนที่คุณดูแลนะคะ ลูกของเขาเนี่ย นะคะในช่วงที่เป็นเด็กนะคะที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ หรือว่ายังไม่มีประสบการณ์ชีวิตมากพอ คุณจะดูแลให้ลูกของเขาเอาตัวรอดในสังคมต่างๆได้ และเมื่อโตพอนะคะ คุณจะสั่งสอนหรือแชร์ประสบการณ์ทำให้ลูกของเขาสามารถเอาตัวรอดในสังคมต่างๆ ที่เขาจะต้องไปเผชิญเอง ในขณะเดียวกันนะคะ ลูกก็อาจจะเป็นโซ่ทองคล้องใจของคุณและเขา เขาเชื่อนะคะว่าถ้ามีลูกร่วมกันเนี่ย คุณจะรักแล้วก็มั่นคง ต่อเขาเนี่ยแบบไม่เปลี่ยนแปลงเลย ถ้าคุณตกลงเป็นพ่อหรือแม่ของลูกของเขานะคะ คุณจะดูแลเขาด้วยใจ เขาก็จะมอบใจถวายชีวีให้นะ อยากให้เขาทำอะไร อยากจะให้เขาไปไหน อยากกินอะไรตอนไหนเมื่อไหร่นะคะ สมมตินะตี 3ตี 3:30อะไรเงี้ย นะคะ อยากทานส้มตำอยากทานนู่นนี่นั่น เขาจะพา ไปกิน จะหาซื้อมาให้ แต่ข้อเสียของเขาคือจะหึงมากๆนะคะ คุณจะต้องแต่งตัวเรียบร้อยไปไหนมาไหนกับเขาเท่านั้น แต่หากต้องไปเองด้วยเหตุผลที่เลี่ยงไม่ได้ ต้องรีบไปรีบกลับ หรือต้องมีการรายงานตัวตลอดเวลา ถ้าเกิดว่ามีการส่งข้อความมาต้องตอบทันที โทรหาก็ต้องรับสายทันที ไม่งั้นเขาตามนะคะ หรือ ตัวคุณเองอาจจะไม่สามารถไปไหนมาไหนด้วยตัวเองได้สักพักหนึ่ง จนกว่าเขาจะเริ่ม ผ่อนพลังงานของความหึงหวงหรือความไม่พอใจลงได้ ถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ บอกก่อนว่าคนคนนี้เขาจะรู้สึกเหมือนทั้งชีวิตเนี่ย ทั้งชีวิตของเขาเลยนะ มีแต่คุณกับลูก ดังนั้นนะคะ การอยู่ร่วมกันหรือการอยู่ด้วยกันถึง ขอโทษค่ะ จึงเป็น เรื่องสำคัญมากๆสำหรับเขา ดังนั้นใครที่ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกันหรืออยู่ไกลกันจะต้องมีการโยกย้ายมาอยู่ด้วยกันเป็นอันดับแรกนะคะ อันนี้คือความคิดในใจนะ แต่บริบทความเป็นจริงจะทำได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ทีนี้อันดับ2นะคะ ทุกอย่างที่คุณไปคุณทำคุณจะต้อง บอกกล่าวแล้วก็ได้รับการขออนุญาตหรือการอนุมัติจากเขาก่อน ข้อเสียของความสัมพันธ์นี้คือเขาจะห่วงคุณจนคุณรู้สึกว่าไม่มีอิสระ อาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่ อย่างเช่นถ้าคุณอาจจะชอบแต่งตัวแนวนี้นะคะ ก็ไม่ได้นะ คุณต้องแต่งตัวแบบสุภาพเรียบร้อย แต่ว่าข้อดีคือคนคนนี้จะรักคุณทุ่มเททุกสิ่งอย่างให้คุณตามใจคุณทุกสิ่งอย่าง รักคุณที่สุดอย่างที่คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณพอใจและอาจจะรู้สึกได้เลยว่าฉันไม่น่าจะได้จากใครอีกนอกจากเขาคนนี้เลยค่ะ